วัสดีผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักของครูมิ้นนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะจะเป็นการเรียนออนไลน์ในสัปดาห์ที่ 4 นะคะ ในวันพุธที่ 11 สิงหาคม พศ 2564 นะคะ ในวันนี้คุณครูมิ้นก็จะมาสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษเกี่ยวกับเรื่องสีนะคะ เดี๋ยวเด็กๆไปรับชมคลิปวิดีโอการเรียนการสอน ในรายวิชาภาษาอังกฤษพร้อมๆกับครูมิ้นเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ตั้งใจดูนะคะ ในเรื่องสีนี้ไม่ยากเลยนะคะ ทีนี้นะคะ คุณครูมิ้นเองก็ได้แจกหนังสือเรียน และหนังสือแบบฝึกหัดซูเปอร์คิดให้กับเด็กๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ คุณครูมิ้นอยากให้เด็กๆหยิบหนังสือเรียนซูเปอร์คิดขึ้นมาค่ะ แล้วเด็กๆก็เปิดไปในหน้าที่ 8 นะคะ ในหน้าที่ 8 ดูซิว่าเป็นเรื่องอะไร เรื่องสีนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าในหนังสือเนี่ยมีสีหลากหลายสีที่เป็นสีสันที่สดใสมากๆเลยนะคะ เมื่อเด็กๆหยิบขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสีที่ครูมิ้นเตรียมมาเนี่ยมีทั้งหมดกี่สี และมีสีอะไรบ้างนะคะ ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ สีที่ครูมิ้นเตรียมมานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีกี่สีและมีสีอะไรบ้าง เด็กๆจะต้องนับตามคุณครูและพูดเรื่องสีที่เป็นคำแปลไปพร้อมๆกับครูมิ้นนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ สีที่ 1 ค่ะ สีที่ 1 สีแดง สีที่ 2 สีเขียว สีที่ 3 สีน้ำเงิน สีที่ 4 สีชมพู สีที่ 5 สีเหลือง สีที่ 6 สีขาว สีที่ 7 สีส้ม สีที่ 8 สีม่วง สีที่ 9 สีน้ำตาล และ 10 เป็นสีสุดท้ายคือสีอะไรเอ่ย สีอะไรนะคะ สีดำนั่นเองนะคะ วันนี้คุณครูมิ้นก็ได้เตรียมมาทั้งหมด 10 สีด้วยกัน เดี๋ยวเราไปทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ สีที่ 1 สีแดง เด็กๆพูดตามนะคะ สีที่ 1 สีแดง สีที่ 2 สีเขียว สีที่ 3 สีน้ำเงิน สีที่ 4 สีชมพู สีที่ 5 สีเหลือง สีที่ 6 สีขาว สีที่ 7 สีส้ม สีที่ 8 สีม่วง สีที่ 9 สีน้ำตาล และสีที่ 10 สีดำนะคะ เดี๋ยวทีนี้คุณครูมิ้นก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้สีทั้ง 10 สี ถึงเรื่องคำแปลและลักษณะการออกเสียงในแต่ละสีนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เด็กๆจะต้องดูในหนังสือกับในคลิปวิดีโอของครูมิ้นควบคู่กันไปนะคะ แล้วเด็กๆอย่าลืมเอามือชี้นะคะ สีที่ 1 ค่ะ สีแดงนะคะ เดี๋ยวไปฟังกันค่ะว่าจะออกเสียงอย่างไรนะคะ
Red สีแดง
Red สีแดง เด็กๆออกเสียงตามคุณครูค่ะ Red สีแดง เด็กๆต้องตั้งใจฟังคลิปเสียงที่คุณครูมิ้นเตรียมมานะคะ อีกหนึ่งรอบค่ะ Red สีแดง ต่อไปสีที่ 2 ค่ะ สีที่ 2 นะคะ green สีที่ 2 สีเขียวนะคะ เดี๋ยวไปฟังการออกเสียงกันเลยค่ะว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ
Green สีเขียว
เด็กๆออกเสียงตามคุณครูมิ้นนะคะ green สีเขียว อีกหนึ่งรอบค่ะ green สีเขียว อย่าลืมออกเสียงตามคุณครูนะคะ green สีเขียว เดี๋ยวทวนกันอีกรอบค่ะ สีที่ 1 สีแดง red สีแดง เด็กๆพูดตามคุณครูค่ะ red สีแดงนะคะ 2 green สีเขียว green สีเขียวนะคะ ต่อไปไปดูสีที่ 3 เลยค่ะ
เขียว
สีที่ 3 จะสีอะไรนะ สีที่ 3 สีน้ำเงินนะคะ สีที่ 3 สีน้ำเงิน เดี๋ยวไปฟังกันค่ะว่าจะออกเสียงอย่างไรนะคะ
Blue สีน้ำเงิน
Blue สีน้ำเงิน เด็กๆออกเสียงตามคุณครูค่ะ Blue สีน้ำเงิน อีกหนึ่งรอบนะคะ Blue สีน้ำเงิน ต่อไปสีที่ 4 ค่ะ
เงิน
สีที่ 4 นะคะ สีที่ 4 คือสีเหลืองนะคะ สีที่ 4 คือสีเหลือง สีเหลืองภาษาอังกฤษว่าอย่างไรนะคะ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปฟังเลยนะคะ ตั้งใจฟังนะคะ
Yellow สีเหลือง
ออกเสียงว่า yellow สีเหลือง อีกหนึ่งรอบนะคะ yellow สีเหลือง อีกหนึ่งรอบค่ะ yellow สีเหลืองนะคะ ต่อไปสีที่ 5 ค่ะ สีที่ 5 จะเป็นสีชมพูนะคะ สีชมพู จะออกเสียงคำศัพท์ว่าอย่างไรนะคะ ไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ตั้งใจฟังนะคะเด็กๆ เดี๋ยวไม่งั้นจะออกเสียงตามไม่ได้นะคะ
Pink สีชมพู
Pink สีชมพู เด็กๆออกเสียงอีกหนึ่งรอบค่ะ Pink สีชมพู อีกหนึ่งรอบนะคะ Pink สีชมพู ได้ไหมคะ ยากไหมเอ่ย ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆจะต้องตั้งใจฟังเสียงคลิปนะคะ การอ่านที่ครูมิ้นเตรียมมานะคะ อีกหนึ่งรอบค่ะ Pink สีชมพู ต่อไปสีที่ 6 ค่ะ จะเป็นสีอะไรนะ สีที่ 6 สีส้มค่ะ สีส้มจะออกเสียงยังไงนะ ไปฟังคลิปวิดีโอเสียงกันเลยค่ะ
Orange สีส้ม
เด็กๆออกเสียงตามด้วยนะคะ Orange สีส้ม อีกหนึ่งรอบค่ะ Orange สีส้ม อีกหนึ่งรอบนะคะ Orange สีส้มค่ะ อย่าลืมออกเสียงตามคุณครูนะคะ ไม่งั้นเด็กๆก็จะออกเสียงตามไม่ได้นะคะ
ม
ต่อไปสีที่ 7 นะคะ สีม่วง สีที่ 7 จะเป็นสีม่วงนะคะ ไปฟังคลิปเสียงกันเลยค่ะ ว่าเขาออกเสียงอย่างไร
Purple สีม่วง
Purple สีม่วง อีกหนึ่งรอบค่ะ Purple สีม่วงนะคะ อีกหนึ่งรอบค่ะ Purple สีม่วง ต่อไปสีที่ 8 ค่ะ สีที่ 8 จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาล จะออกเสียงอย่างไรไปฟังกันเลยค่ะ
Brown สีน้ำตาล
Brown สีน้ำตาล อีกหนึ่งรอบนะคะ Brown สีน้ำตาล ออกเสียงตามครูมิ้นค่ะ Brown สีน้ำตาล อย่าลืมออกเสียงตามคลิปวิดีโอนะคะ ตามไฟล์เสียงที่คุณครูมิ้นได้ให้นักเรียนฟัง เด็กๆก็จะต้องตั้งใจฟังนะคะ ต่อไปสีที่ 9 ค่ะ สีที่ 9 เป็นสีอะไรเอ่ย สีดำนะคะ สีดำ จะมีลักษณะเสียงอย่างไร เด็กๆตั้งใจฟังนะคะ
Black สีดำ
ออกเสียงตามเลยค่ะ black สีดำ อีกหนึ่งรอบนะคะ black สีดำ อีกหนึ่งรอบค่ะ black สีดำนะคะ ต่อไปสีที่ 10 ค่ะ เป็นสีสุดท้ายนะคะ สีที่ 10 เป็นสีสุดท้ายนะคะ ตั้งใจฟังนะคะ
ดำ
สีที่ 10 คือสีขาวนะคะ สีที่ 10 คือสีขาว เดี๋ยวไปฟังการออกเสียงกันเลยค่ะ
White สีขาว
White สีขาว ออกเสียงอีกรอบค่ะ White สีขาว อีกหนึ่งรอบนะคะ White สีขาว เด็กๆออกเสียงตามด้วยนะคะ White สีขาวค่ะ ทีนี้ครบทั้ง 10 สีแล้วนะคะ คุณครูมิ้นก็มีการบ้านให้ด้วยนะคะ แต่จะไม่ใช่การบ้านที่เขียนนะคะ เพื่อเป็นการป้องกันหรือเป็นการเปลี่ยนนะคะ ไม่ให้นักเรียนนั้นน่าเบื่อนั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่าการบ้านคุณครูมิ้นจะให้ทำอะไรนะคะ
าว
การบ้านนะคะ homework นะคะ คุณครูจะให้ทำอะไร เดี๋ยวไปรับชมไปฟังกันนะคะ เดี๋ยวคุณมิ้นจะอธิบายให้ฟังนะคะ การบ้าน homework นะคะ คุณครูมิ้นเองจะให้นักเรียนนะคะ ที่ได้รับฟังคลิปวิดีโอ ไฟล์เสียงในเรื่องสีนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆนะคะ อัดคลิปวิดีโอการอ่านเรื่องสีทั้งหมด 10 คำนะคะ ในการออกเสียงนะคะ คำแปล แต่ไม่ต้องสะกดนะคะ แต่จะให้อัดวิดีโอมานะคะ ส่งคุณครูนะคะ ในไลน์กลุ่มนะคะ เดี๋ยวคุณครูมิ้นนะคะ จะทวนคำชี้แจงอีกหนึ่งรอบนะคะ คุณครูมิ้นจะให้เด็กๆนะคะ อัดคลิปวิดีโอ การอ่านออกเสียงนะคะ ในเรื่องสีเป็นภาษาอังกฤษพร้อมกับคำแปล แต่ไม่ต้องสะกดนะคะ ทีนี้เดี๋ยว คุณครูจะทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ เด็กๆดูในหนังสือตามคุณครูค่ะ ดูในหนังสือตามคุณครูมิ้นนะคะ สีที่1ค่ะ แล้วเด็กๆออกเสียงตามนะคะ สีที่1 red สีแดง อีกหนึ่งรอบค่ะ red สีแดงนะคะ ต่อไปสีที่2ค่ะ สีที่2 green สีเขียว green สีเขียว ต่อไปสีที่3ค่ะ blue สีน้ำเงิน blue สีน้ำเงิน เด็กๆอย่าลืมออกเสียงตามนะคะ แล้วก็เอามือชี้ตามด้วยนะคะ เพราะเขาบอกว่า listen point say นะคะ ต่อไป สีที่4ค่ะ yellow สีเหลือง อีกหนึ่งรอบนะคะ yellow สีเหลืองค่ะ ต่อไปสีที่5 pink สีชมพู อีกหนึ่งรอบนะคะ pink สีชมพู เด็กๆออกเสียงตามด้วยนะคะ ต่อไปสีที่ 6 ค่ะ orange สีส้ม อีกหนึ่งรอบนะคะ orange สีส้ม ต่อไป สีที่ 7 ค่ะ purple สีม่วง สีที่ 7 ค่ะ purple สีม่วง ต่อไป สีที่ 8 ค่ะ brown สีน้ำตาล brown สีน้ำตาล ต่อไป สีที่ 9 ค่ะ black สีดำ ออกเสียงอีกหนึ่งรอบค่ะ black สีดำ ต่อไปสีสุดท้ายนะคะ จะเป็นสีขาวนะคะ ออกเสียงตามคุณครูค่ะ white สีขาว อีกหนึ่งรอบค่ะ white สีขาวในการอัดวิดีโอนะคะ จะอ่านโดยที่ไม่ต้องสะกดนะคะ แล้วอ่านคำแปลด้วยนะคะ อย่างเช่น red สีแดงนะคะอ่านเลยนะคะ ในหนังสือนะคะ ให้นักเรียนดูสีจากในหนังสือ แล้วให้ผู้ปกครองอัดวิดีโอตอนอ่านนะคะ ในหนังสือนะคะจะต้องไม่เขียนคำอ่านไว้เลยนะคะ เพราะว่าคุณครูมิ้นก็ได้ให้รับชมคลิปวิดีโอไปในตอนแรกแล้วไงคะ ให้เรียนรู้เกี่ยวกับการอ่านออกเสียง และคำแปลแล้วนะคะทีนี้ จะให้คุณครูทวนอีกหนึ่งรอบไหมคะอีกหนึ่งรอบนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณครูมิ้นก็จะชี้แจงคำสั่งนะคะ การบ้านลงในไลน์กลุ่มอีกหนึ่งรอบนะคะเด็กๆชี้สีที่1ค่ะ แล้วออกเสียงตามคุณครูอีกหนึ่งรอบนะคะ red สีแดง อีกหนึ่งรอบค่ะ red สีแดง ต่อไปสีที่2ค่ะ green สีเขียว green สีเขียว ต่อไปสีที่3ค่ะ blue สีน้ำเงิน blue สีน้ำเงิน ต่อไปสีที่4ค่ะ yellow สีเหลือง yellow สีเหลือง ต่อไปสีที่5ค่ะ pink สีชมพู pink สีชมพู ต่อไปสีที่ 6 ค่ะ orange สีส้ม orange สีส้ม ต่อไป สีที่ 7 ค่ะ purple สีม่วง purple สีม่วง ต่อไปสีที่ 8 ค่ะ brown สีน้ำตาล brown สีน้ำตาล ต่อไป สีที่ 9 ค่ะ black สีดำ black สีดำ ต่อไปสีสุดท้าย สีที่ 10 ค่ะ white white สีขาว อีกหนึ่งรอบนะคะ white สีขาว ทีนี้คุณครูมิ้นก็ได้ทวนให้กับนักเรียนนะคะ ออกเสียงตามทั้งหมด 2 รอบแล้วนะคะ คุณครูให้รบกวนขออนุญาตรบกวนผู้ปกครองนะคะ อัดคลิปวิดีโอนะคะ เด็กๆอ่านออกเสียงนะคะ เกี่ยวกับเรื่องสี ส่งคุณครูเป็นคลิปวิดีโอนะคะ โดยให้น้องๆนะคะ ดูจาก ในหนังสือแล้วอ่านตามนะคะ ตามนี้เลย และให้เด็กๆนะคะ ชี้ด้วยนะคะในแต่ละสีนะคะ ให้คุณครูมิ้นได้เห็นนะคะว่า น้องอ่านออกเสียงได้นะคะ และ ให้น้องๆนะคะ ออกเสียงให้ดังๆนะคะ ไม่งั้นคุณครูมิ้นก็จะให้คะแนนไม่ได้นั่นเองนะคะ การบ้านไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เปลี่ยนกันบ้างนะคะ เพื่อจะได้ผ่อนคลายจากการเขียนหนังสือมาเป็นการฝึกอ่านนั่นเองนะคะ แล้วคุณครูก็จะขออนุญาตให้ผู้ปกครองนะคะ ถ่ายรูปแบบฝึกหัด นะคะ ตั้งแต่หน้าที่ เดี๋ยวคุณครูจะบอกนะคะว่าตั้งแต่หน้าที่เท่าไหร่ถึงหน้าที่เท่าไหร่นะคะ คุณครูมิ้นขอรบกวนผู้ปกครองนะคะ ถ่ายรูป การบ้านภาษาอังกฤษในแบบฝึกหัดนะคะ ตั้งแต่หน้าที่ 4 นะคะ ไปจนถึงหน้าที่ 26 นะคะ 4 ถึง 26 นะคะ และในแต่ละหน้าก็ คุณครูมิ้นก็ขอให้เขียนชื่อน้อง ชั้น เลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ และส่งลงใน กลุ่มอัลบั้มรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ เพื่อที่คุณครูมิ้นเองจะได้ทำการตรวจนะคะ และให้คะแนนนะคะ และส่วนคลิปวิดีโอนะคะ ผู้ปกครองก็ส่งเข้าในไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ คลิปวิดีโอเรื่องการอ่านเรื่องสีนั่นเองนะคะ ส่งเข้าในไลน์กลุ่มได้เลยค่ะ คุณครูมิ้นก็จะรอเช็คนะคะว่า น้องๆคนไหนส่งคลิปวิดีโอการอ่านมาแล้วนะคะ คุณครูก็จะเช็คและจะฟังดูคลิปวิดีโอของน้องๆและให้คะแนนเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูมิ้นขอจบการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษเกี่ยวกับเรื่องสีเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวคุณครูก็จะชี้แจงคำสั่งหรือการบ้านอีกรอบในไลน์กลุ่มนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ คุณครูมิ้นขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกับคุณครูมิ้นได้ใหม่ในสัปดาห์ต่อไปนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมส่งการบ้านคุณครูมิ้นด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ได้เวลาเลิกเรียนแล้วนะคะเด็กๆ อย่าลืมทำการบ้านส่งคุณครูมิ้นด้วยนะคะ บ๊ายบาย การบ้านมีอยู่ทั้งหมด 2 อย่างด้วยกันนะคะ คือ 1 ครูมิ้นขออภัยค่ะ การบ้านมีอยู่แค่ 1 อย่างนะคะ คือการอัดคลิปวิดีโอนะคะ อ่านเรื่องสีส่งคุณครูนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปงานนะคะ ตั้งแต่หน้าที่ 4 จนถึงหน้าที่ 26 นะคะ ถ่ายส่งคุณครู พร้อมกับเขียนชื่อนามสกุล ชั้นเลขที่ทุกๆหน้านะคะ แล้วคุณครูมิ้นนะคะ ก็ขอขอบคุณ เสียงนะคะที่อ่านในเรื่องสีและคำแปลนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ คุณครูมิ้นเองก็ขอขอบคุณคุณครูอายนะคะ ที่ได้อัดคลิปเสียงนะคะ มาเป็นสื่อการเรียนรู้ในระดับชั้นป.1 นะคะ คุณครูก็ขอขอบคุณคุณครูอายอีกครั้งนะคะ แล้วกลับมาพบกับคุณครูมิ้นได้ใหม่ในสัปดาห์ต่อไปนะคะ บ๊ายบาย see you next week นะคะ แล้วกลับมาพบกันค่ะ